ใช้เรด อัดหน้าแกซะไอ้เจ้ายุง เผามัน เผาข้าวหลาม ฮิวแบบช้ำๆฮิวอีกที ปิดเกมนี้ซะ สวยงาม กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกม Pokemon TCG Pocket ทุกท่านนะฮะ โชว์ deck วันนี้เรามากับน้อง Flareon ex นะครับผม หรือว่าจะเรียกว่าน้อง Booster ex ก็ได้นะครับ อ่ะ มาดูความสามารถกันก่อนดีกว่านะครับผม น้องเป็นร่างสองนะครับ เลือด หนึ่งร้อยห้าสิบธาตุไฟนะครับผม ติด สาม จี้นะครับ ตี หนึ่งร้อยสามสิบ เนาะ แต่ว่าจะดิจี้ไฟทิ้ง สอง จี้เลยนะครับ ถือว่าโหดร้ายมาก แต่ว่าน้องนะครับผมมี ability ที่สามารถแรมจี้มาติดที่ตัวเองได้นะความสามารถก็คือ หนึ่ง ครั้งต่อ turn นะครับ น้องสามารถดึงเอาจี้ไฟเนี่ยจากสุสานมาติดที่ตัวเองได้เนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าทำแบบนี้แล้วนะฮะ น้องจะเสียเลือด ยี่สิบ หน่วยนั่นเอง ซึ่งเราก็เอามาเล่นกับพี่พยาบาลนะฮะเชมินเนาะ ที่มีความสามารถในการ heal โปเกมอนทั้งสนามนะครับผม สิบ หน่วยต่อ turn เนาะ และนอกจากนี้ก็จะมีน้องเต่าตัวใหม่นะครับผมที่ติด สอง จี้ตี เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็จะดิจี้ไฟตัวเอง หนึ่ง จี้นะครับผม วิธีการเล่นของ deck นี้นะฮะก็คือเราเอาเต่าไฟเนี่ยขึ้นตัวแรกไปได้เลยนะฮะ ใช้ สอง จี้ตี เจ็ดสิบ ไปนะครับผม แล้วก็ดิจี้ตัวเองเรื่อยๆ ซึ่งในระหว่างนั้นนะฮะเราก็จะปั้น booster อยู่ด้านหลังเนาะ พอเต่ามันดิจี้ตัวเองใช่ไหม booster ก็ใช้ท่า Combust แรมจี้ที่เต่าทิ้งไปเนี่ยเอามาติดที่ตัวเองนะครับผม และพอมันทำร้ายตัวเองนะฮะด้วย damage ยี่สิบ เนาะเราก็ใช้เชมิน heal กลับขึ้นมา ส่วนการ์ดที่เหลือนะฮะจะเป็นพวกการ์ดยื้อเกมเนาะอย่าง Leftover อย่างเงี้ยที่ทำให้ตัว booster เราฟื้นเลือดได้ไวขึ้นนะครับ รวมไปถึง item ใหม่ชิ้นนี้ก็ถือว่าเก่งมากใน deck อีบุยนะฮะก็คือกระเป๋าอีบุยนั่นเองที่เราจะสามารถเลือกใช้เอฟเฟกต์มันได้นะครับผมตามสถานการณ์ที่เราต้องการเนาะความสามารถแรกก็คือว่า turn นี้จะตีแรงขึ้น สิบ หน่วยนะครับผมและความสามารถที่ สอง ก็คือการ heal ยี่สิบ หน่วยนะครับผมซึ่งการ์ดใบนี้นะฮะจะใช้ได้กับตัวโปเกมอนที่แปลงร่างมาจากอีบุยเท่านั้นนะฮะโอเคโดยรวมก็เป็น deck ที่เล่นสนุกนะครับผมเล่นไม่ยากแล้วก็ทำ damage ได้ดีนะครับผมตัว booster เองเนี่ยถ้าเกิดว่ามันใส่หมด max นี่คือตีได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เลยนะเพราะว่าเรามีเรสใช่ไหมครับบวก ยี่สิบ แล้วก็มีกระเป๋าอีบุยบวกอีกใบละสิบนะครับผมบอกเลยว่าเอาไปเล่น rank นี่สนุกใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ไต่ได้ค่อนข้างลื่นนะครับผมได้ win streak ติดต่อกันเยอะพอสมควรเลยยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะครับโอเคแล้วก่อนที่จะไปดู gameplay กันนะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง HokkBro ด้วยนะผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในทุกวันนะครับผมโอเคถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็ไปชม gameplay กันเลยฮับรู มาเล่นคนที่สองนะฮะ เจอกับมืด อือฮึ เออเป็นน้องแมงจะปุนนะ น้องแมงจะปุน Red Card ไปที เศร้ามาก อืมฮึโอเค ผมโปเกบอลก่อนนะฮะ แล้วก็ Research ชื่อ โอเค บอลอีกที ได้น้องเชมินมานะฮะ โอเค งั้นผม collect ถือไปก่อน โอเค มีเชมินอีกตัว อืม ต้องดูว่า turn นี้เขาจะติดจี้ให้กับใครนะ ดาร์กไรหรือว่า น้องแมงจะปุน ถ้าติดให้น้องแมงจะปุนนี่ อืม ต้องลุ้นว่าเขาจะมีตัวที่สองหรือเปล่าอ่ะ เอาไงดี ผมไม่เสี่ยงเนาะ ผม retreat แล้วเอา ไอ้นี่ไปดีกว่า แล้วก็ ฮิวคู่ไปเลยครับ แหมแล้วลำนานซะด้วยตัวนี้เนี่ย น้องเขารำนานซะด้วย โอเค ไป end turn อ่าฮะ มีดักไรอีกตัว โอเคฮะ อย่างนี้ผมได้เปรียบนะ เพราะว่า เอ่อ เพราะว่าจี้เขาจะหมดเนาะ อืม โอเคครับ มีกิราติน่าอีกตัว โอเค อ๋อ อย่าเพิ่งฮิว อย่าเพิ่งฮิว แรมก่อน แรมก่อนแล้วค่อยฮิว อู้ แล้วก็ฮิวอีกหนึ่งทีแบบช่ำๆ อู้ โอเค แล้วก็ติดจี้ แล้วก็ตี นี่นะ อือฮึ พี่ต้องฮิวมากกว่านี้นะครับ โอเค อย่างนี้ก็ จี จี แรม ตีจิตติดจี้ รีทรีต แล้วก็ตี ปิดเกมนี้ซะ สวยงาม ไง แต่ เอ็ม วี พี น่าจะได้พี่เต่านะ พี่เต่ายื้อเกม มาฮะ เริ่มคนแรก เจอกับพืช รู้สึกดีมากๆที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ได้เจอธาตุที่แพ้ทางนะฮะ โอ้ เป็นน้องยุง เป็นน้องยุงอย่างนั้นเหรอ อ่าฮึ โอเคผมส่ง อีบุยไปเลยก็ได้นะ อ่ะ อีบุยเชมินไปกลางๆ Enter ฮะ โปเกบอลอ่ะฮะ ต้องดูว่าเขาจะเล่นเอ่อ มอนพืชอีกตัวคือตัวอะไรนะฮะ โอ้หรือเขาจะใช้บัสโฟตีเลยอืม โอเค คน left over ไหมไม่ต้องหรอกเนาะเดี๋ยวเก็บเอาไว้ อีก turn ดีกว่า โอ้เขาไม่เอาขึ้นมาตีแฮะ ถ้าเขาไม่เอาขึ้นมาแบบนี้ booster อีกใบเหรอไม่ใช่ booster อีกตัวเหรอ คิดว่าตัวเดียวน่าจะพอนะ Flamethrower ฮะ โอเค อืมฮึ เออผมพลาดว่ะจริงๆลงไปได้นะตัวนี้เนี่ย เออ โอเค enter ไว้ก่อนนะครับ เราทำอะไรไม่ได้นะ อือฮึ เอาล่ะ ร้อยเจ็ดสิบใช่ไหมผมทำถึงป้า damage อะ ต้องถึงดิ ร้อยสามสิบ เออถึงแค่ใช้เรสก็ถึงละ อินไปก่อน อ่าติด leftover ไว้ด้วยฮะ แล้วก็ ใช้เรส อัดหน้าแกซะไอ้เจ้ายุง เผามัน สวยงาม อือฮึ ยังไงต่อซิเจ้ายุง ตาบริน่าเหรอ เอ่อ แรมนะฮะ ฮีลนะฮะ แล้วก็ลีฟนะฮะ มาดูกันว่าเขาจะลีฟก่อนผมหรือเปล่า ยังเขายังอยู่สวยงาม ถ้างั้นน้องบูสเตอร์ขอปิดฉาก เกมนี้ เผาข้าวหลาม สวยงาม โอเคฮะ เริ่มคนแรก เจอกับน้ำ โอเค น่าจะเป็นน้อง น้องอุ๋งอุ๋งนะฮะ อืม น้องอุ๋งอุ๋งเริ่มคนที่สองเขาก็เก่งอยู่นะ อ่ะ ผมลงคู่ไปเลยฮะ คิดว่าน่าจะมีอย่างน้อยสักตัวแหละที่ ต้องสูญเสียชีวิตลงไป โอ้ เป็น น้องเล่นคู่กับหอยทากแฮะ ไม่ใช่หอยสิ เป็นทากเฉยๆ จงตื่น ไม่ เอ่อ ถ้าน้องไม่ตื่นแบบนี้ งั้นผม ติดจี้ให้ตัวหลังแล้วกันฮะ เอนเทนโดปะ โอเค ยังมาตื่นนะตอนนี้ อือฮึ แสดงว่าน้องไม่มีร่างสามนะตอนนี้ โอเค อืม ถ้าอย่างนี้ผมจะ left over นะฮะ กิน แล้วก็จัว ปุ๊บ โอเค แล้วก็ฮีนอีกรอบ สวยงาม มาแล้ว มันมาเลี้ยว อ่าฮะ รีทรีตมาตีเลยหรือเปล่า โอ้ ยังนะฮะ อือฮึ โอเค ผมแปลงบูสเตอร์ตัวนี้ไปเลยเนาะ อ๋อ ยิวไปฮะ แล้วก็จัว อือฮึ โอ้ถ้าเขาทำ แมวน้ำสองตัวนี้ผม เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะ โอเค ถ้าเป็นอย่างนี้นะฮะ ผมจะ retreat เอาพี่เต่าขึ้น ใช้คอมบัตนะฮะในการแรมจี้ อ่าฮะ แล้วก็ เชมินฮีน แล้วก็เอาพี่เต่าตีนะฮะ ยังเจ็บ อืม ตีได้สูงสุดเท่าไหร่นะ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบอะ น่าเสียดาย ผมอาจจะต้องปั้นบูสเตอร์อีกตัวว่ะ อือฮึ X Speed นะครับ โอเคผมลง ติด leftover ไป <coughs> เหลือเจ็ดใบ บูสเตอร์ โอ้โห ผมยังไม่ได้ไอ้นี้เลยนี่หว่า ส่วนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะต้อง เอ่อ น่าจะต้องเรสเลยว่ะ อ่ะ ฮิล ฮิลแบบช้ำๆ ฮิลอีกที อ๋อฮะ เพื่อป้องกันการที่เขามีเรสนะฮะ งั้นผมจะ เอฟเฟกต์ เอ้ยผมจะใช้เอฟเฟกต์สองทำไมวะเดี๋ยวผมก็ตี ผมมี leftover อยู่แล้วนี่หว่า <laughs> อันนี้ อันนี้โง่เองขออภัย แอมโซซอด้วงโอ้แล้วเล่นจนเวลาจะหมด อู้เข้าไป ตอนนี้เรามีไซรัสอยู่นะฮะ น่าจะได้นะ ถ้าเกิดไม่โดนทิ้งมือ จะไงดีสิ น้องทากมาอีกตัวนะฮะ โอเค ถ้าอย่างนี้ จี จี ลิเลียไม่ช่วยนะฮะ อ่าฮะ โอเคครับ ผมแรม โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมติดจี้ ผมฮีน เนี่ยเรา บี เอ็ม แล้วเนี่ย ไปเลยดีกว่า แล้วผมก็ ขอใส่รัดใส่คุณ ตี ไม่ทันตี เฮ้ย สู้ถ้าแพ้ทางก็สู้ได้เปล่า โอเค เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเด็ก อ่า Booster อี เอ็กซ์ นะครับผม ก็ถือว่า เออ เก่งใช้ได้เลยนะครับผม เอามาไต่แรงได้สบายนะผม แล้วก็สามารถ boost damage ได้ทั้งเรสแล้วก็กระเป๋าอีบุยเนาะ โอเค ถ้ายังไงเพื่อนๆดูจบแล้วนะฮะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะ สำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ